นั่งรถไฟครับ ตอนนี้จะเดินทางไปที่ประจวบเมืองสามอ่าวอีกครั้ง ตอนนี้ผมย้ายมาที่ด้านหลัง จะเป็นโบกี้สุดท้ายพอดีเลยครับ สวัสดีครับ อีกครั้งกับการเดินทางโดยรถไฟกับตาคองวาไรตี้ครับ และวันนี้จุดมุ่งหมายของผมอยู่ที่เมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ครับ แน่นอนครับว่าเมืองสามอ่าวจะมีขุนเขาและทะเลที่สวยงาม เช่นเดียวที่ผมจะพาไปนั้นจะอยู่ท่ามกลางขุนเขาทะเลที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตรงนี้ประจวบคีรีขันธ์ นี่คือแผนที่ที่ประจวบ เมืองสามอ่าว
ไปไปวัดอ่าวน้อยนี่ประมาณกี่กิโลครับลุง
สิบกิโลแล้วครับ
สิบกิโลนะ
สิบเอ็ดโล
อ่าโอเคครับ
สิบเอ็ดโลแล้ว
หน้าผมก็จะเป็นวัดเขาช่องกระจกหรือวัดธรรมิการามครับที่เคยมาถ่ายทำไว้
มีรถชาวบ้าน
เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม ที่อ่าวน้อยนี่มาถึงนี่เลยใช่ไหมครับ
ฮะ
มาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมอ่าวน้อยหรือไม่ใช่หรือตรงนี้ยังยังอยู่อ่าวประจวบอยู่
ไม่ใช่ อ่าวประจวบอยู่
อ๋อครับผม
อ่าวน้อยอ่าวน้อยต้องเลยเข่าลูกนู้นไปครับเนี่ยเข่าลูกนั้นล่ะ หมุมเข่าลูกนั้นล่ะอยู่บ้านอ่าวน้อย
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมีเข่าขั้นกระไดอีกลูกนึงอ่าวน้อยอยู่ในอ่าว เนี่ยเข่าตามวังไร่หมู่บ้านวังไร่
โอเคครับ
เห็นไหมป้ายไหม
นี่เขาตามห้องไร่นะครับ
อ่า
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกสำนักสงฆ์หรือว่าคนคนคนละอันกันกับวัด
คนคนละหมู่บ้านกัน
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าหมู่บ้านอ่าวน้อยได้เนี่ยประตูเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวประตูหมู่บ้านอ่าวน้อย
นี่คือหมู่ประตูหมู่บ้านอ่าวน้อยครับ
อ่าเนี่ย
เดี๋ยวให้ลุงอธิบายดีกว่า นี่คือเขตหมู่บ้านอ่าวน้อยนะ
ครับเขตหมู่บ้านอ่าวน้อย สนามหญ้าเทียมหมู่บ้านอ่าวน้อยสนามหญ้าเทียม
สนามหญ้าเทียม
ที่นี้เป็นตลาดนัด ตลาดนัดวันศุกร์กับวันอังคาร น้อยจะแยกซ้ายนี่ไปขั้นหินบันไดออกเพชรเกษมได้เส้นนี้
ครับผม ตรงนี้ไปออกเพชรเกษมได้
ครับ ออกหน้านี่ผมลง
น้องเป็นเขาอะไรครับแถวนั้น
เขานุ่นจะติดพม่าเลยครับ
อ๋อพวกดาวสีอะไรนั่นนะ
ใช่ ขุดเขาที่นู้นไปก็พม่า
อ๋อ
ผมลงลงยูทูบบ้างดิ
ฮะ
ถ้ามาเที่ยวเมืองประจวบต้องเที่ยวรถคันนี้อะไรมันเขียนมาแล้วนะ
อ่าโอเคโอเคโอเคครับเอาแนะนำเลยครับแนะนำเลยเอา
นะ สวัสดีครับ อ่าถ้ามาเมืองเมืองเมืองประจวบต้องเที่ยวรถคันนี้เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์เก้าสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
รถคันนี้นะครับผม โอเคครับผม
อ่าเขียน
อ่า ต้องมาเที่ยวประจวบนะครับอย่าลืมนะครับ
ท้ายติด เออท้ายติดชื่อนี่ด้วย
โอเคถ่ายแล้วครับผม
และแล้วข้างรถ
โอเคครับ
นะลง ยูทูบ ไปเลย
โอเคแล้วนี่ครับคือลุงที่พาผมมาวันนี้ลุงชื่ออะไรนะครับ
ลุงจืด
ลุงจืดนะครับผม
อืม
มาเที่ยวประจวบกันได้ ลุงจืดใจดีมากครับพาผมมา
ครับ
ถึงแล้วครับบริเวณนี้ก็คือวัดอ่าวน้อย วันนี้มาชมวัดอ่าวน้อย เขาบอกว่าเป็นวัดไม้สักทั้งเป็นโบสถ์ไม้สักทั้งหลังครับ สวยมาก อยากให้มาอ่าวน้อย ท้องฟ้าจะดูมืดครึ้มไปหน่อย ที่นี่ก็คือวัดอ่าวน้อยครับวัดอ่าวน้อยตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วัดอ่าวน้อยแห่งนี้จะมีจุดเด่นหรือจุดไฮไลท์อยู่สองจุดด้วยกันครับ จุดแรกก็คือบริเวณนี้เลยครับ จะเป็นโบสถ์ไม้สักทองทั้งหลังครับ จะเป็นโบสถ์ไม้สักทองที่แกะสลักลายไทยด้วยความปราณีตอ่อนช้อยและวิจิตรงดงามมากครับ ส่วนบริเวณหน้าโบสถ์นั้นก็จะมีพญานาคเก้าเศียรสีเขียวกับสีแดงครับ ซึ่งก็จะทอดหางยาวโอบอุ้มกับพระอุโบสถไว้ นี่แหละครับคือความงดงามของโบสถ์ไม้สักทองที่นี่ที่มีทะเลและขุนเขาล้อมรอบ ที่ดูโดดเด่นและต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ถ้าพอจะมีเวลาก็ลองหาโอกาสมากราบไหว้สักการะขอพรที่นี่กันครับ บอกได้เลยครับสวยมาก อู้แต่รู้สึกร้อนนะครับ นี่ครับคือบริเวณ ตัวนี้คือโบสถ์ไม้สัก ทั้งหลังเลยนะครับ ดูสวยงามมาก เป็นมา สวยมาก สวยมากครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดครับที่ผมใช้คำว่าสวยมากได้เปลืองจริงๆ และที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพระพุทธนิมิตนาคปรกโสรสแก้วมณีจักรวาลครับ เชื่อกันว่าช่วยคุ้มครองปัดเป่าพยันตรายใดๆให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบสักการะบูชาด้านในกันครับ อ๋อและที่นี่ก็ยังมีถวายสังฆทานด้วยนะครับ เข้าวัดทั้งทีมันต้องมีครับจัดไป
หิตายะ
เพื่อความสุขสบายใจและเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับ
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหนก็ได้ใช่ไหม
คนเคยร่วม
ได้ครับเราทำบุญในแท้ศรัทธานะครับเอาตังค์ใส่ในตู้นั่น
ทำงาน การทั้ง
ครับผม
เลือกได้ทั้งหมดเลยครับ
หลาย
โอเค
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ เกี่ยวอะไร คอนเทนต์ครับ เชิญเลยครับโยมสังฆทานเชิญเลยครับ นะถ่ายเลยครับมาครับเชิญเลยครับ ไม้ไม้ตาลไม้อะไร ผมไปแล้วนะ กัปปาจันโทปนาโสยะถา มณิโชติลโสยะถา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต บุญกุศลที่โยมได้ทำแล้วในวันนี้ขอให้โยมพบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบแต่สิ่งดีๆขอให้โชคดีโชคดีเจริญเจริญเจริญสาธุสาธุ
บริเวณนี้ครับที่ริมน้ำ
ส่วนบริเวณภายในพระอุโบสถนั้นก็จะมีพระพุทธรูปหยกขาวซึ่งเป็นองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ครับ
บริเวณทับ ถ้ำวัดอ่าวน้อยนะครับอายุ สี่ร้อย ปีถึง ห้าร้อย ปีทีเดียวครับ
ส่วนบริเวณผนังของพระอุโบสถนั้น ก็จะมีจิตรกรรมแกะสลักผสมผสานกับภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติ ซึ่งดูวิจิตรงดงามทีเดียวครับ แต่ก่อนที่จะไปจุดไฮไลท์จุดที่สองนั้นผมพามากราบสักการะขอพรบริเวณจุดนี้ก่อนครับ
และนี่คือบริเวณที่จะเดินทางไป ที่ถ้ำพระนอนครับ บริเวณนี้ก็จะมีให้อาหารปลาด้วยครับ นี่ก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิเจ้าวาดกุฏิสงฆ์ด้านโน้นครับ กุฏิกัลยาณมิตรด้านโน้นหอสวดมนต์ ห้องน้ำสุขาฝั่งนี้ครับจุดชมวิว ฝั่งนี้ และที่ให้อาหารปลาด้วยครับ มีศาลหลวงปู่ดำครับ เดี๋ยวเราไปทางโน้นครับ ส่วนมุมโน้นก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาครับ เป็นจุดให้อาหารปลาด้านโน้น ดูสวยงามครับโดดเด่นครับ ที่มองไปเห็นนั่นก็คือ โบสถ์ไม้สักข้างหลังครับ บริเวณขึ้นถ้ำครับ เดี๋ยวมาอ่านสักหน่อยครับว่ามี พระมหาธาตุเจดีย์ศรีพุทธคยาครับพุทธคยา บริเวณนี้ก็คือทางขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบน แต่ก่อนจะขึ้นข้างบนเราจะมาดูรอบๆก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง สงสัยอ๋อน้องมีลูก น้องห่วงครับ ต้องระวังกันหน่อย เป็นเรือชาวประมง จอดเต็มบริเวณนี้ครับ นมัสการพระนอนศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำใหญ่ พระนอนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศิลปะร่วมสมัยอู่ทอง รัตนโกสินทร์ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ปีครับความยาว สิบสี่ เมตร และก็ ยี่สิบ เมตรครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับว่า เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ครับผม ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาตรงนี้ก็คือวิหารพระครูประหลัดบุญส่ง ปัญญาวุญญาวุโธครับ ผมคงไม่ได้เข้าไปทางถ่ายทำนะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้กันครับไปไหว้สักการะกัน พระนอน ที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดประจวบครับ ไปกันครับ และนี่คือทางขึ้นครับ เป็นบริเวณทางขึ้น ก็จะมีดอกเฟื่องฟ้าริมทาง คืออะไร ไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปหรือเปล่า นี่คือบริเวณทางเดินขึ้นไป นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะมีเขา ผมมีต้นตะบองเพชรด้วย มาถึงตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวครับ สวยมาก โอ้ ที่เราเห็นนั้น จะเป็นพม่านะครับผมประเทศพม่า ก็อย่างที่รู้ครับประจวบนี่คือแคบสุดในสยามแล้ว ตรงนี้ ที่มองเข้าไปใกล้ๆกับด่านสิงขร ตรงโน้นเลยครับเป็นพม่าพม่าครับ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา นี่ขนาดว่าไม่ร้อนนะ แต่ก็เล่นหอบเหมือนกัน ไกลยัง
Oh no!
ก็เล่นหอบเหมือนกันนะครับ เอ๊ะทำไมมีคนนะ โอ้ นั่งพักสักครู่ครับ
Yes!
นั่งชมวิวก่อน ผมไม่มีคนเลยครับ เงียบจังเลย นี่คืออีกจุดหนึ่งครับ ที่ดูสวยมาก
ขึ้นมาบนนี้เส้นทางก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าร่างกายเราฟิตพอ ไม่งั้นก็จะเหนื่อยเหมือนผมนี่แหละ
บริเวณนี้ น่าจะถึงแล้วมั้ง
ส่วนอดีตเขามีเรื่องเล่าว่าบริเวณถ้ำแห่งนี้จะเป็นที่หลบฝนและหลบพายุของชาวประมงครับ และผมขอแนะนำนะครับว่าใครที่คิดจะขึ้นมาบนนี้ ควรมาช่วงเวลาเช้าหรือเวลาเย็นดีกว่าครับ ถ้ามาช่วงกลางวันร้อนๆจะทำให้เหนื่อยเร็วมากครับ
ทีนี้เรามาถึงหน้าถ้ำแล้วครับ เราจะลงไปบนถ้ำเขามีบอกว่ายืมไฟฉายด้วย ผมไม่รู้กันนะครับว่าข้างในนี่จะร้อนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมาก และบริเวณนี้ไม่มีใครเลย ขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้สวยมากครับ ด้านในก็จะเป็นปล่องครับ แต่ไม่มีคนเลยครับ เงียบมาก สงบมาก บริเวณนี้ สวยครับหินย้อย จะมีพระพุทธรูปปาง สายญาติครับ ถ้ำพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในประจวบครับ ที่เห็นด้านหลังผมก็คือ พระนอนสายญาติปางสายญาติครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประจวบ แต่ไม่มีใครแล้วครับตอนนี้ มีผมอยู่คนเดียว เดี๋ยวมาไหว้พระกันครับ นี่ครับคือ พระพุทธรูปปางสายญาติใหญ่มากครับ เป็นปางที่นอนตะแคงขวานะครับ เดี๋ยวมาไหว้กันครับ
ช่วงที่ผมไหว้พระอยู่นั้น ผมก็รู้สึกประหลาดใจอยู่นิดๆนะครับว่า จู่ๆก็มีคนเดินออกมาภายในถ้ำครับ ที่ไหนได้เป็นชาวต่างชาติครับ เห็นบอกว่ามาจากอิตาลี จริงๆแล้วผมก็คุยเขาอยู่ด้านล่างแล้วล่ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาเร็วขนาดนี้ คิดว่ายังไม่มีใครขึ้นมาครับ
You went inside already? How is it beautiful? Nobody ah? Just only one nobody here?
สวยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ตอนนี้ เมื่อกี้มี ฝรั่งอยู่คนหนึ่งครับเขามาจากอิตาลี ยังดีครับมีเพื่อน มีเพื่อนอีกคนไปด้วยกัน บริเวณนี้คืออะไรครับ นี่สวยมาก ใหญ่มากครับ นี่คือพระนอนองค์ที่สองครับพระไสยาสน์ เดี๋ยวเข้าไปกราบพระ ขอพรสักหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
บริเวณนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ยี่สิบเอ็ด องค์นะครับ ถ้าผมนับไม่ผิด
องค์นี้จะเป็นองค์นอนด้านซ้ายนะครับผม เงียบมากสงบครับ ตรงนู้นก็เป็นพระนอน องค์ใหญ่ ที่นอนตะแคงด้านซ้ายครับ ตรงนู้นก็จะเป็นปล่องครับ เป็นโพรงรูอากาศรูแสงอาทิตย์สาดเข้ามา ถือว่าสวยมากครับถ้ำนี้ เป็นวัดที่ถ้ำเป็นถ้ำที่สวยถ้ำหนึ่งครับ แต่ผมคงไม่ขออยู่นานนะครับ แต่ไม่มีค้างคาวนะครับถ้ำนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า นี่ครับ คือพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดประจวบ สวยครับ ภายในถ้ำพระนอน ที่ อ่าวน้อยครับจังหวัดประจวบ อากาศภายในก็ไม่ถือว่าร้อนครับ แต่เงียบสงบมาก อาจจะเป็นเพราะว่าผมอยู่คนเดียว
และนี่แหละครับคือความสวยงามและเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอ่าวน้อยครับ ถ้าสายบุญสายเที่ยวมีแปลนที่จะล่องใต้ก็ไม่อยากให้เป็นแค่ทางผ่านครับประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ มีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาสักการะบูชากันครับเพื่อเป็นบารมีและสิริมงคลให้กับตัวเอง ซึ่งการเดินทางเข้ามาบริเวณนี้ก็สะดวกสบายครับ ระยะทางแค่ แปด กิโลเมตรจากในตัวเมืองประจวบครับ และยังได้ชมบริเวณเส้นทางสวยๆของอ่าวประจวบด้วยครับ แน่นอนครับเมืองสามอ่าวไม่ได้มีแค่ทะเลกับภูเขาแต่ก็ยังมีวัดสวยๆอีกหลายวัดเลยทีเดียวครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมคลิปต่อๆไปของตาคองวาไรตี้ด้วยนะครับ